สวัสดีครับเพื่อนๆ เราอยู่ด้วยกันมาทั้งหมด หก episode แล้วนะครับสำหรับในการจัดอันดับหุ้นปันผล และวันนี้ผมจะมาแนะนำหนึ่งพอร์ตนะครับที่เขาให้ปันผลถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ แบบเนียนๆเลยสำหรับใครที่ชอบพอร์ตในรูปแบบของการจ่ายปันผลต่อเนื่องการปันผลที่ดี ผมว่าไม่ต้องหาที่อื่นแล้วครับ ช่องหุ้นปันผลนี่แหละ ถือว่าเป็นอันดับแรกๆของประเทศไทยแล้ว ใครที่ยังไม่กด Subscribe กดไลค์นะครับ หรือจะแชร์ให้เพื่อนๆรู้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง เรียนเชิญเลยนะครับ เป็นเพื่อนเป็นสมาชิกกันไว้ก่อน แล้วไปดูกันครับว่าในทั้งหมด หก พอร์ต มีพอร์ตไหนที่น่าสนใจบ้าง พอร์ตนี้จะรับเงินปันผลครบรอบหนึ่งปี เรามาดูผลต่างเรื่องของกำไรและดูปันผลด้วยว่าได้อยู่เท่าไหร่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนียนๆครับ มาด้วยตัวแรกครับเพื่อนๆครับก็คือหุ้น เอ เอส เค หรือ เอเชียเสริมกิจ Leasing ได้พูดได้คุยกันไปแล้วนะครับ ตั้งแต่การทำจัดอันดับบริษัทนี้ทำเกี่ยวกับปล่อยตัวสินเชื่อรถบรรทุกนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกำไรเติบโตขึ้นด้วย เกิดจากตัวบริษัทเองนะครับ ก็มีรายได้ใหม่จากกลุ่มประกันภัยรถบรรทุกด้วยเช่นกันกำไรบวกไปแล้ว เจ็ด เอ่อ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆครับ กินเวลาหนึ่งปีถือว่าสวยงามบานตะไทยเลย สวยจิ๊บเลยนะ ในขณะที่ตามมาก็จะเป็น ดี ไอ เอฟ นะครับสำหรับตัว ดี เอฟ เนี่ยก็ปัจจุบันนะปันผลอยู่ประมาณสัก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เอ่อตัวกำไรขาดทุนของบริษัทอยู่ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวที่เป็นทุน สิบสองบาทเก้าสิบ นะครับ แล้วก็จ่ายปันผลครบปีเรียบร้อย ถัดลงมานะครับก็คือ F Smart โอ้โห จากต้นทุนประมาณสัก หกบาทเก้าสิบ อู้แม่บวกไป แปดสิบหกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าบวกหนักเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อม story ที่ยิ่งใหญ่ก็คือตู้เต่าบิน เอาละนะครับ ตอนนี้มีประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย ตู้ ไม่รู้ว่าอนาคตจะไปถึง สองหมื่น ตู้ตามที่เขาระบุไว้หรือไม่ ณ วันนี้ราคาหุ้นของ F Smart ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ เอาละต้องไปประเมินความเสี่ยงกันในอนาคตแหละว่าจะมีกำไรมาเติมจริงหรือไม่ แต่วันนี้ไม่รู้ รู้แต่ว่ากำไรละ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขายก็ดีกินปันผลก็สวย เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะตอนนู้น แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะครับ ต่อมาเป็น จี ซี Global Connection ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเคยจัดอยู่ในรุ่น เอ่อ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ด้วยเหมือนกัน ตัวนี้กำไรเติบโตขึ้นดีนะครับ ราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น แปดสิบจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าจากทุนเนี่ยมาถึงราคาณปัจจุบันโอ้กำไรอื้อเลยนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นปันผล แต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ วิ่งเกินปันผลมาไกลมากเลยทีเดียว ตัวนี้ก็มาพร้อมกับช่วงสถานการณ์ที่มีความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ทางด้านปิโตรเคมีภัณฑ์ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในขณะที่ Jazz Eve นะครับเบอร์หนึ่งตลอดกาลนะครับปัจจุบันก็ยังมีปันผลอยู่ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ส่วนต่างราคาก็มีเหมือนกันนะครับจาก เก้าบาทหกสิบ วันนี้ก็ประมาณสัก สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ นะครับมีส่วนต่างอยู่มาสัก หกจุดสองห้า ปัจจุบันก็มีปันผลอยู่ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหน้านะครับว่าจะจัดอันดับอยู่อันดับที่เท่าไหร่ต่อมาเป็น Multiback นะครับ เอ็ม แบ็ก ซึ่งตัว Multiback เองเนี่ยพลาดนะครับรายได้ก็ไม่ค่อยดีกำไรก็ไม่ค่อยดีนะครับก็เกิดจากประเด็นเรื่องของการขนส่งทางเรือ มันคับคั่งมากนะครับทำให้เขาไม่มีตู้สินค้าที่จะส่งแล้วก็สินค้าล่าสุดเนี่ยต้นทุนการผลิตก็สูงขึ้นจาก ต้นทุนพวกราคาน้ำมันเม็ดพลาสติกต่างๆ ก็จะเห็นว่ามีขาดทุนอยู่ ยี่สิบหกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวในพอร์ตมั้งที่ขาดทุนนะครับ ถัดมาเป็นผลธัญญะนะครับ พี เอช โอ แอล รอบไตรมาสที่สามที่ผ่านมาก็ยังเป็นรอบที่บริษัทนั้นยังสามารถทำกำไรได้ดีจากสถานการณ์ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับแต่อนาคตต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็คงต้องไปดูลักษณะของการขายของสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์กันภัยในอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ระบบน้ำต่างๆแต่ว่าล่าสุดนะครับเช็คราคาอัปเดตตอนนี้ก็บวกอยู่ สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า ก็ถือว่าเป็นหุ้นปันผล ตัวหนึ่งที่ทำกำไรได้ดีเลยทีเดียวถัดมา พี ที นะครับตัวนี้บวกอยู่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มาด้วยเงื่อนไขคือขาดทุนกำไรลดลงแต่ตัวบริษัทยังมีความพยายามนะครับในการที่จะปันผลสูงขึ้น ก็ถือว่าได้ใจนักลงทุนหุ้นปันผลไปเนื่องจากว่าแม้กำไรจะไม่มาแต่ปันผลยังจ่ายได้ใกล้เคียงเดิม สุดยอด <laughs> ยก ยกความดีความชอบให้เขาไปนะครับ ก็ เอส เอ็ม พี ซี ก็สำหรับตัว เอส เอ็ม พี ซี เนี่ย บวกอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปริมาณความต้องการในการ ใช้ถังแก๊สเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับอเมริกาก็ขายดีนะครับในเอเชียบ้านเราก็ขายดีแล้วก็ตัวบริษัทบอกว่าในไตรมาสสามยังมีความต้องการอยู่แต่ว่าค่าระวางเรือค่าขนส่งปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็เลยทำให้ในไตรมาสที่สามกำไรอาจจะไม่ได้สวยงามมากเท่าไหร่นักแต่ว่าสุดท้ายแล้วบริษัทก็จะต้องปรับราคาขึ้นไปในอนาคตอยู่ดีนะครับวันนี้บวก สิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับก็บวกอยู่ แปดสิบห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะสังเกตว่าจากทุนประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายๆคนนะครับที่สละเรือก็คือไม่ไปต่อกับทิปชื่อเดิมของเขาคือ ที ไอ พี นะครับแต่เปลี่ยนมาเป็น ทิป เอช ในภายหลังเนื่องจากว่ามีการแลกหุ้น และบางคนก็ไม่ได้แลกหุ้นนะครับขายในตลาดเลยเนื่องจากความยากลำบากจะต้องมีการส่งอากรสแตมขอแลกขอย้าย วุ่นวายนะครับแต่วันนี้คนที่ย้ายคนที่เปลี่ยน นะครับแล้วคนที่ถือมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าได้กำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับ แปด ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ภาพรวมของเงินปันผลท่านจะเห็นว่า หนึ่ง ปีนะครับผมสรุปรวมเลยก็จะมี เอ เอส เค ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดี ไอ เอฟ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ F Smart ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ จี ซี อยู่ประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ แจ๊ส อีฟ ก็อยู่ประมาณสัก เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Multiback เจ็ดจุดเก้า ผลธัญญะประมาณ สิบจุดแปด นะครับ พี ที ประมาณ สิบ เอส เอ็ม บี ซี ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ทิพยะโฮลดิ้งอยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆรวมๆแล้วจากทุนประมาณ หนึ่ง ล้านนะครับ เทียบทุน หนึ่ง ล้านก็จะได้อยู่ประมาณสัก เก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบ หวานเจี๊ยบ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าในสภาวะของตลาดแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะสามารถหาแบบนี้ได้เสมอๆไป แต่แน่นอนครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ ถ้าหากสภาวะเรื่องของตลาดมันมีการปรับตัวขึ้นและปรับตัวลง แต่ท้ายที่สุดไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในการจัดอันดับในครั้งต่อไป ซึ่งจะเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนั้นเนี่ย ผมก็จะทำการจัดอันดับโดยมองบนเงื่อนไขของการจ่ายปันผลที่ดี แล้วก็ดูแล้วเนี่ยผมพยายามจะเน้นความเสี่ยงที่น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพื่อให้ดูว่ายังพอมีอนาคตบ้าง แล้วก็ซื้อกระจายกระจายหน่อย ผมว่าน่าจะช่วยลดความเสี่ยงของพอร์ตไปได้ดีทีเดียว ในขณะที่ยังรักษาเรื่องของอัตราการจ่ายปันผลตอบแทนอยู่ในระดับที่น่าพอใจประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ซึ่งบางปีเนี่ยบางรุ่นหรือบางครั้งอาจจะมีปันผลที่อยู่ระดับประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะ ไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ซึ่งนั่นหมายความว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยผมเชื่อว่านะมันจะมีสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ มันมีความเสี่ยงมีความรู้สึกที่กดดันเพื่อนๆอยู่พอสมควร แต่นั่นแหละคือเงื่อนไขที่ดีในการที่จะเก็บสะสมหุ้นที่จ่ายปันผล เก็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ยิ่งตัวไหนถ้ามีแนวโน้มในการเติบโตปันผล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปันผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถือระยะยาวมีเห็นแน่นอน ครั้งหน้าอย่าลืมนะกด Subscribe ไว้ กับการจัดอันดับหุ้นปันผล ครั้งที่เจ็ด มีตัวอะไรบ้าง รอชมได้เลยครับ